วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องของฉันชีวิตที่แม่งอยู่บนโลกที่แข่งขันหลายคนจมอยู่กับภาพที่วาดฝันลองมองกลับไปคิดชีวิตน่าขบขัน
หันไปทางไหนก็มีแต่คนมองเด็กน้อยส่วนใหญ่อยู่ในวัยคะนอง อยากรู้อยากเห็นก็พากันไปลอง โดยที่ไม่คิดไม่พูดไม่ไตร่ตรอง
ลองทำทุกอย่างไปตามดังใจหวังพ่อแม่บางคนก็เอาแต่ปลูกฝังสร้างกรอบขึ้นมาแล้วนำลูกไปขังทำเหมือนมีสิทธิ์ชีวิตอยู่ในหนังหักหลังหลอกลวงต่อหน้าทำพูดดีเข้ามาตีสนิทสร้างมิตรสมัยตรีต่อหน้าชื่นชมจงรักและภักดีลับหลังเก็บใส่ลิสต์เตรียมไปคิดบัญชีอวดดีกันเข้าไปในใจหัวเราะวิเคราะห์ในใจแล้วเก็บไปกล่าวอ้างหน้าด้านกันไปเดี๋ยวกูช่วยสงเคราะห์ไพเราะกินใจอย่าเก็บไปอวดอ้างสรรสร้างสิ่งที่เป็นมองเห็นเป็นผู้นำแล้วเที่ยวไปบอกคนอื่นว่าตนโดนกระทำหลายคนใช้ชีวิตที่คิดโทษเวรกรรมมองดูแล้วสมเพชกูเห็นเป็นประจำหลากหลายคำพูดดูแสนจะเลอะเทอะเคยฟังทั้งหมดเพราะว่ากูเชื่อใจคนอื่นมองมาดูเหมือนว่าเพื่อนเยอะแต่ความเป็นจริงคือกูไม่เหลือใครห่วงใยกันตลอดเคยกอดเคยซบไหล่ทำเหมือนว่าตาบอดได้หลอกก็เอาใหญ่หยิบเขาขึ้นมาจากพื้นมาต่อแล้วสวมใส่มองดูว่าเรากระจอกแล้วบอกว่ายิ่งใหญ่ลูกไก่ในกำมือบางทีมันสุดทนบอกว่าไม่เป็นไรแต่ไฟเอามาลนเห็นเราไม่ว่าอะไรยอมไปยอมจำนนไม่มีเหตุจูงใจไม่มีความเป็นคนอดทนทุกอย่างให้เพื่อนสุขสบายไม่เคยเห็นต่างไม่คิดจะย่างกายไม่ยอมอยู่ห่างไม่อยากอยู่เดียวดายนิสัยยังกลางไม่ดีแค่น้ำลายระบายออกมาก็หาว่าเรียกร้องเหมือนอยู่ในนาไปเอาเชือกมาคล้องมองกูผ่านตาไม่เห็นเป็นพวกพ้องอยากคุยกับสีกาแต่เป็นแค่พี่น้องลองมองตัวเองอยู่ในห้องแคบๆแล้วคิดถึงสิ่งที่เรานั้นผ่านมาลองฟังผู้คนเอาหูเข้าไปแนบแล้วเปลี่ยนมุมมองในสิ่งที่ผ่านตาผู้คนมากมายเอาใจเข้าไปแลกถึงเขาผิดหวังก็จบที่เราย้ายอยู่รวมกันไว้อย่าคิดไปแตกแยกในตอนสุดท้ายเราก็ต้องจากลาเวลานั้นผ่านไปไวกว่าเราเห็นต้องทนและอยู่ในโลกที่เน่าเหม็นคนเป็นตัวเราไม่ต้องไปทุกข์เข็นทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่เราเป็น